สวัสดีเช้าๆครับ วันนี้คอกแดนดอกบัวครับก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัวTRD ครับ วันนี้ก็อยู่กับเด็กๆไทยหลังอานเช่นเดิมครับ ไทยหลังอานสีแดงนะครับ กินอาหารเสร็จนะครับได้ มารีแลกซ์นะครับที่หน้าบ้านนะครับ โดยมีพี่เลี้ยงคือเจไดนะครับตัวนี้ชื่อเจได
สวัสดีเช้าๆครับ วันนี้คอกแดนดอกบัวครับก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว TRD ครับ วันนี้ก็อยู่กับเด็กๆไทยหลังอานเช่นเดิมครับ ไทยหลังอานสีแดงนะครับ กินอาหารเสร็จนะครับได้ มารีแลกซ์นะครับ ที่ หน้าบ้าน นะครับ โดยมีพี่เลี้ยงคือเจไดนะครับตัวนี้ชื่อเจได อนาคตพ่อพันธุ์ที่คอกแดนดอกบัวครับ ชุดนี้ได้มา5นะครับตามที่เคยพูดไว้นะครับตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับผู้2เมีย2นะครับท่านใดสนใจก็ ข้อมูลการติดต่อนะครับที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ทักทายถามไถ่กันเข้ามาได้ครับ จะซื้อไม่ซื้อนะครับหรือจะมีข้อปรึกษานะครับก็ยินดีครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องหมาไทยหลังอานนะครับใน ทุกๆเรื่องนะครับเรื่องไหนที่รู้ก็จะ ได้แนะนำเรื่องไหนที่ไม่รู้นะครับก็จะ ไปหาข้อมูลมาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย สวัสดีตัวนี้คือฮาเล่นะครับเพศเมียอายุ6 เดือนนะครับ ตัวนี้จะไปเป็นหนุ่มที่ทุ่งสงนะครับ ทุ่งสง ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว นี่ ตัวนี้สาวน้อยนะครับริบบิ้นสีเขียว ถามว่ามีคนถามนะครับว่า เลี้ยงสุนัขยังไงให้อ้วนจ้ำม่ำ นะครับ เทคนิคก็ เรื่องอาหารนะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับเรื่องอาหารเป็นส่วนสำคัญ นะครับนอกจากเรื่องกรรมพันธุ์ของพ่อแม่แล้วอาหารก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน นะครับ ที่คอกแดนดอกบัวนะครับก็ เมนูอาหารเช้าเย็นนี่ จะเป็น อาหารเม็ด นะครับโปรตีน32นะครับผสมด้วยไข่แดงต้มสุกนะครับก็ ไข่แดงหมากินไข่ขาวคนกิน <laughs> นะครับผสมนมแล้วก็มีข้าวสวยนิดนึงนะครับเพื่อให้ได้รสชาติ นะครับ ก็แช่อาหารเม็ดให้ยุ่ยนะครับ ในระดับหนึ่งที่เขาสามารถกินได้ หลังจากนั้นก็ ไข่แดงกับข้าวผสมเข้าไปเติมด้วยนมนะครับแล้วก็ เทคนิคอย่างหนึ่งคือ อาหารนั้นให้อุ่นๆนะครับเขาจะกินดี ดีกว่า อาหารเย็น นะครับ นั่นก็คือเราก็ต้อง เรียบร้อยก็ต้องเอาอาหารไปอุ่น นะครับ ไปอุ่น สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยครับคืออย่าลืมถ่ายพยาธินะครับ ถ้า ถ่ายพยาธินี่ที่คอกแดนดอกบัวนี่2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็ก่อนอาหารมื้อแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาดูว่าหลังจากถ่ายพยาธิแล้วสุนัขนี่กินอาหารแล้วมัน เริ่มมีพัฒนาการไหมนะครับ ถ้าไม่มีพัฒนาการก็ถ่ายซ้ำเลยครับ เก็บความน่ารักมาฝากนะครับ อัปเดตพัฒนาการของเด็กๆนะครับชุดนี้ได้31วันนะครับ ก็ท่านใดสนใจครับข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมคอกแดนดอกบัวมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Wow! Wow! Wow!